เราเก็บแล้วเออเราชอบจริงๆไม่ได้ไปตามกระแสใครไม่ใช่เก็บสักพักเอาไม่เอาทิ้งอะไรเงี้ยมันมันก็ดูไม่มีค่าไปเลยของที่เราเก็บคิดว่าเฮ้ยเราอย่าไปเก็บเลยของพวกนี้มันไร้ค่าไม่ไม่ถ้าเราเก็บด้วยความที่เรารักจริงนะ แล้วเราก็ มีความสุขเราก็เก็บเถอะ ผมธีระชัย ศิริชาติชัยนะครับก็ปัจจุบันก็ธุรกิจส่วนตัวนะครับ สะสมมาตั้งแต่สมัยเด็กๆละเด็กนักเรียนเป็นสมัยมัธยมตามญาติไปไปรษณีย์รู้สึกจะไปรษณีย์หัวลำโพงแล้วก็เห็นเขามีแสตมป์สะสมเห็นมีวารสารแสตมป์ก็ซื้อกลับมาอ่านนั่นแหละครับก็ได้เริ่มสะสมแสตมป์เป็นอย่างแรกเลยเห็นมีเหรียญบ้างอะไรบ้างตามเก็บตามผู้ใหญ่ไปว่าผู้ใหญ่เขาเก็บเหรียญเราก็ตามไปเก็บครับก็เลยเริ่มเป็นแสตมป์เริ่มเป็นเหรียญเป็นธนบัตรตามไปเรื่อยนะครับพอมันมีไปถึงเเดินร้านพ่อค้าเอกชนแล้วก็เริ่มรู้จักมีอะไรมากขึ้นแล้วนอกจากเหรียญแล้วก็มีธนบัตรมีอะไรแต่ก็ไม่ได้เก็บลึกมากมายอะไรก็ผิวเผินแสตมป์เนี่ยมันมีเสน่ห์เพราะว่า ราคาไม่แพงเด็กมัธยมที่ได้ค่าขนมและเหลือก็สามารถไปซื้อมาสะสมได้ค่อนข้างจะหาซื้อง่ายกว่าสิ่งสะสมอื่นเพราะว่าตามไปรษณีย์ทุกที่มีหมดแล้วก็ราคาไม่แพงสองบาทสามบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อมาสะสมได้ครับแล้วก็มีความสวยงามมีเรื่องราวนะครับถ้าเราเจาะลึกลงไปเราหาข้อมูลดวงเดียวก็อธิบายได้เป็นหน้าๆเลยว่าเรื่องราวเป็นยังไงบุคคลสำคัญคนนี้คือใครอะไรเงี้ยนะเป็นเสน่ห์ของแสตมป์และยิ่งพอเราอ่านวารสารมีลงข้อมูลข่าวสารต่างๆเห็นมีการประกวดแสตมป์เราก็ลองดูบ้างก็ลองติดต่อไปเป็นสมาชิกสมาคมแสตมป์ใช่ไหมครับก็แนะนำมีผู้ใหญ่เมตตากรุณาก็แนะนำว่าเอ้ยต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อ่ะก็เลยได้ไปประกวดแสตมป์ก็ยิ่งสนุกขึ้นไปอีกเพราะว่าก็เปิดโลกเลยโอ้โหทุกประเทศในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนไม่มีแสตมป์ใช่ไหมครับแล้วก็ต่างคนต่างก็หาภาพสวยๆหรือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศตัวเองอ่ะแล้วก็เริ่มมีการประกวดจัดเรื่องราวเป็นหัวข้อต่างๆเพราะว่าแสตมป์นี่ออกมาเป็นร้อยๆปีแล้วแต่ละประเทศก็มีเป็นโอ้โหเป็นพันๆชุดรูปก็มีมากมายหลากหลายเอามาจัดเป็นเรื่องราวได้แบบว่า ยาวแล้วเราก็เลยสนใจก็อ่ะลองบ้าง ก็เก็บสักพักนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของการสะสมเนาะสักพักมันก็จะเริ่มรู้สึก อิ่มตัวละหรือไม่ไปไหนไกลละลองดูอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแน่นอนอ่ะร้านขายแสตมป์ก็อาจจะมีขายเหรียญขายอย่างอื่นบ้างเราก็สนใจดูอย่างอื่นก็เลยกลายเป็นไปเก็บอย่างอื่นด้วยและพอดีสมัยนั้น ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มชอบเก็บเหรียญก็เลยตามไปกันใหญ่เลยก็เลยเก็บเหรียญด้วยเก็บธนบัตรด้วยอะไรไปเรื่อยพอเราเริ่มโตเราเห็นอะไรทั่วไปแล้วก็สะสมแล้วคราวนี้ของเก่าเอ่ยอะไรเอ่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นแอนทีคอะไรนะครับก็คือพวกวินเทจมากกว่าก็เก็บไปเรื่อยครับพอยิ่งเข้ากลุ่มก็แน่นอนนะครับก็จะมีคนแนะนำว่าต้องเก็บอย่างนั้นสิเก็บอย่างนี้สิถ้าสะสมก็มีกลุ่มด้วยก็จะดีเพราะจะยิ่งทำให้เราเก็บลึกขึ้น อย่างเหรียญเนี่ยเราก็จะเก็บลึกขึ้นหรือธนบัตรอย่างเงี้ย ก็บางคนเก็บแค่ตามแบบครบก็จบอ่ะพอไปเข้ากลุ่มอ๋อมันมีหมวดอย่างนั้นหมวดอย่างนี้ลายเซ็นอ้าวไปลึกเลย ครับ เออเอกลักษณ์เฉพาะของเราเหรอก็อย่างชุดเหรียญพระประจำวันซึ่งมีของกรมธนารักษ์อยู่ สองสาม รุ่นแต่ก็จะมีพระประจำวันที่หน่วยงานอื่นที่เขาขอทำด้วยด้านหน้าเหมือนกันแต่ข้างหลังไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้เป็นชุดที่ใหญ่พอสมควรคือมีจำนวนที่มันเยอะจำนวนแบบปกติมันก็แปดแบบอยู่แล้วใช่ไหมแล้วพอเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนผิวก็เลยได้อีก เยอะเลย เป็นชุดใหญ่เลย ส่วนใหญ่ถ้าประทับใจตอนนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เป็นเนื้อเงินแต่ว่าขนาดเจ็ดเซนครับแล้วก็ตามเก็บเราก็ชอบด้วยความที่ขนาดใหญ่แล้วก็เป็นโลหะมีค่าก็รู้สึกว่าเออเก็บแล้วก็สวยงามดีภูมิใจกับ ชุดนี้แหละที่ได้มาอยู่หลายเหรียญอยู่ สมัยนั้นพอเรียนพิเศษเสร็จแล้วก็เราจะไปเดินที่วัดมหาธาตุเดินทุกอาทิตย์เลยเราจะเจอพ่อค้าทุกอาทิตย์เลยเราก็จะเห็นของเก่าเยอะมากเลยบางอย่างเราก็รู้บ้างไม่รู้บ้างเราก็เริ่มเก็บทีละนิดทีละหน่อยอพอดีเจอร้านหนังสือเอาเห็นหนังสือเออแปลกดีมันเก่าดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มทยอยซื้อเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยนะครับว่าเออหนังสือเป็นยังไงที่ดีควรเป็นยังไงหนังสือแนวไหนถึงจะดีและของพวกนี้ก็เหมือนกับต้องมีดวงนิดนึงใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าวางเรียงให้เราเลือกได้ก็จังหวะที่อ่ะหนังสือมาลงพอดีเราไปเห็นก่อนอ่ะเราก็ได้ซื้อก่อนอย่างเงี้ยคือแล้วแต่โอกาสแล้วแต่โชคของแต่ละคน เออส่วนใหญ่ไม่ค่อยเลือกนะครับว่าประเภทไหนคือถ้าเราสนใจแล้วเราเห็นว่ามันมีประวัติศาสตร์มันน่าสนใจเนื้อหาน่าสนใจเราก็เก็บหรืออย่างบางเล่มอาจจะเป็นแค่ปกสวยเราก็เก็บแค่ปกเลยโดยที่ไม่ได้ดูเนื้อหาอันนี้อยู่ที่ความพอใจแต่ละคนเลยว่าหนังสือก็ หลากหลายไปหมดหนังสือสมัยรัชกาลที่หกเป็นหนังสือ ที่เขาเรียกบางคนเรียกหนังสือปกสวยเพราะสมัยนั้นพิมพ์หนังสือก็พิมพ์ปกสวยงามเดินทองสวยเลยอย่างเงี้ยก็น่าสนใจเพราะว่าจะเป็นภาพฝีพระหัตถ์ของรัชกาลที่หกที่เป็นวาดรูปที่เป็นเส้นขาวาดเส้นที่ไม่ประติดประต่อกันแต่ก็เป็นรูปขึ้นมาซึ่งก็น่าจะสมัยใหม่มากในสมัยนั้นนะครับเมื่อร้อยปีก่อนแล้วก็หนังสือเนี่ยมันปกจะเห็นว่ามันมีความเหลื่อมวิบวับแวววาวสวยงามเดินสีทองอายุก็โอ้โหตั้งแต่ สองพันสี่ สี่ร้อยหกสิบสาม ก็ร้อยกว่าปีแล้วอะเราบังเอิญได้มาเราเราก็ดีใจนะครับหายากหรือเปล่าหรือมีมูลค่าแค่ไหนเราไม่รู้แต่เราก็ภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของอันนี้เป็นต้นฉบับพิมพ์ครั้งแรกเลย ธรรมาธรรมะสงครามในสมัยรัชกาลที่หก เพราะสมัยท่านน่ะมันเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งท่านก็ได้ฟังธรรมะจากสมเด็จพระสังฆราชเรื่องเกี่ยวกับการทำสงครามที่เป็นธรรมะเหมือนกันก็เลยแต่งเป็นหนังสือธรรมาธรรมะสงครามซึ่งเหมือนกับสนับสนุนว่า ถ้ามีผู้ร้ายอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปปราบเป็นธรรมะต้องปราบอธรรมอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่ายุคสมัยท่านเป็นมีเหตุการณ์ พวกนั้นก็หนังสือก็จะออกแนวอย่างนี้ซะหลายเล่มเลยที่เกี่ยวกับการทำสงครามที่เป็นธรรมะ เหมือนปราบอธรรมอะไรประมาณนั้น ครับบางเล่มเราก็ ซื้อเพื่ออ่านเนื้อหาเท่านั้นแต่บางเล่มเราก็สะสมเพราะมันมีเรื่องราวมันมีประวัติหรือบางเล่มก็สะสมแค่ปกสวย แค่นั้นนะเพราะว่าบางคนเขาก็เก็บรูปวาดสมัยของครูเหมวาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือสะสมแต่ปกเลยก็มีแล้วแต่คนชอบเลยครับหนังสือนี่ไม่มีแนวทางอะไรแน่นอนเลยแล้วแต่คนชอบ โค้กนี่ตั้งแต่เราไปเดินจตุจักรแล้วเราไปเจอลุงคนหนึ่งเขาสะสมกระป๋องโค้กแล้วเขาก็ขาย อยู่ในบูธเล็กๆเองที่จตุจักรแต่กระป๋องเขาเยอะมากเลยแล้วส่วนใหญ่เป็นกระป๋องนอกด้วยเราเดินเข้าไปเราก็เออไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะว่าสมัยก่อนโค้กบ้านเราก็ไม่ค่อยมีลวดลายคือไม่คิดว่าจะมีใครเก็บด้วยซ้ำแต่ตอนที่เราก่อนที่เราจะไปเห็นเนี่ยเราก็เก็บแล้วนะเพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้นโค้กเขาออกที่เป็นลายนักร้องพอดีเรายังเข้าใจเลยว่าเราเก็บอยู่คนเดียวพอไปเจอลุงโอ้โห เขาในวงการเขาเรียกลุงโค้กนะครับแล้วก็เก็บเยอะมาก แล้วเก็บแต่ของนอกทั้งนั้นเลยแล้วก็เห็นโอ้โหแปลกตาเพิ่งจะรู้ว่าโอ้โหกระป๋องโค้กนี่เขาเก็บกันมานานแล้วเขามีกลุ่มเก็บกันด้วยนะเราก็เลยอ่ะเข้าไปอยู่ในกลุ่มเขาบ้างอ่ะไปดูไปรู้ว่าเออเขาเก็บกันยังไงเริ่มที่มายังไงถึงได้รู้ว่าอ๋อกระป๋องที่เราเก็บมอสนั่นน่ะมันไม่ใช่กระป๋องแรกนะที่มีลวดลายมันก่อนหน้านั้นมีอีกหลายชุดเลยแต่เราไม่เคยรู้เลยหลังจากมอสรู้สึกจะเป็นซีเกมที่เชียงใหม่โอ้โหออกมาตั้งยี่สิบกว่าแบบมั้งก็ตามไล่เก็บไปเอ๊ะเก็บไปเก็บมาทำไมไม่ครบสักทีขาดไปสามกระป๋องสรุปก็ไม่ได้ทำคือเขาไล่เบอร์มา แต่ปรากฏว่ามีอยู่ สองสาม ใบมั้งที่เขาไม่ได้ออกไม่รู้เหตุผลอะไรก็เลยนึกว่าของเราไม่ครบจริงๆก็มีแค่นั้นแหละ นะก็คือถ้าเราเราจะไม่รู้เลยถ้าเราไม่ได้เข้ากลุ่มหรือมีกลุ่มสะสมเขาก็จะหาประวัติหาอะไรมาเรารู้ว่าอ๋อมันไม่ได้ออกนี่เอง นะก็เลยไม่ครบชื่อใน Facebook ก็คือโค้กไทยคลับ ก็คือสะสมโค้กทุกประเภทเลยทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมขวดกระป๋องน่าจะรวบรวม นักสะสมโค้กแถวหน้าเลยของเมืองไทยก็อยู่ในนั้นหมดแล้วครับถ้าใครเข้าไปกลุ่มนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่รู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโค้ก เพราะว่าต้อง ได้รับรู้ข่าวสารแน่นอน โอ้ถ้าเป็นโค้กก็นี่เลยครับก็ขวดที่เป็นขวดโค้กแต่ทำด้วยเซรามิกเป็นเซรามิกของไทยนะครับเป็นขวดที่ระลึกพิเศษของทางบริษัทหาดทิพย์เขาทำหาดทิพย์ก็คือบริษัทโค้กที่จำหน่ายภาคใต้สิบสี่จังหวัดภาคใต้แล้วเขาก็ทำเป็นขวดเซรามิกมีลวดลายสวยงามก็ชอบมากประทับใจล่าสุดก็สีชมพูโค้กเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่อายุเป็นร้อยปีแล้วผมคิดว่าของสะสมเขาที่เป็นติดตาโค้กนะ ผมว่าแทบมีทุกอย่างเท่าที่นึกออกเลยนะว่าอะไรที่ยังไม่เคยมี ของสะสมที่เป็นผลิตภัณฑ์โค้กอย่างอันนี้ก็เป็นลูกกอล์ฟที่มีตาโค้กอยู่ข้างในหรือช้อนส้อมจานชามทุกอย่างมันมีหมดเลยอะ ถ้าเราพูดถึงคนที่ไม่ได้เก็บกระป๋องหรือขวดจริงจังนะแค่เก็บของพรีเมียมโค้กเนี่ยก็มีให้เก็บจนไม่รู้จะเท่าไหร่ละเยอะมากครับ แทบทุกประเทศที่ไปเลยครับสายตาก็ต้องสอดส่องก่อนเลยว่ามันมีอะไรบ้างไหมที่เกี่ยวกับโค้ก อะไรที่เราสามารถจะ ซื้อกลับมาเมืองไทยได้ไหมเพราะว่าบางอย่างเนี่ยอย่างที่ไปเยอรมันอย่างเงี้ยเขา ไม่ขายให้เราทั้งๆที่ก็เป็นร้านอาหารนะนะเราก็นึกว่าเออเราสะสมเราก็แจ้งเขาไปว่าเนี่ยอยากจะได้สัก ขวดหนึ่งสองขวดไปสะสมบางคนเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็ไม่ขายให้อะไรอย่างเงี้ย หรืออย่างบางทีไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยร้านอาหารไทยด้วยนะคนไทยพูดไทยภาษาไทยเลยนะก็ขอเขาซื้อบางทีเขาก็ไม่ให้นะ <laughs> ก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไม เออแต่เราก็หาทางอื่นก็ได้ทางอื่นมาแทนนี่เราก็ไปเห็นตามตู้น้ำเขาเลยเราก็ซื้อมาเลยทั้งขวดอย่างเงี้ยแล้วก็หิ้วกลับมาเลยห้าแบบเลยขวดใหญ่เบ้อเร่อเลยแต่ว่ามันก็คุ้มมากที่เรา ได้มา <laughs> บางประเทศที่นักท่องเที่ยวหรือนักสะสมไม่ค่อยได้ไปอย่างเขมรหรืออย่างประเทศหมู่เกาะอะไรที่คนไม่ค่อยจะเข้าถึงอ่ะโค้กก็จะค่อนข้างหายากก็จะราคาสูง แต่ถ้าพวก ญี่ปุ่นเอออเมริกาอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันคนไปมาหาสู่กันเยอะใช่ไหมก็ค่อนข้างจะหาง่ายกว่าแค่นั้นแหละครับ มันเหมือนกับเป็นความทรงจำเรานะพอเราเห็นของชิ้นนี้ปุ๊บเราจะนึกเลยว่าเราได้มันมายังไงเราจะนึกถึงเหตุการณ์ที่ได้มาเลยว่าเราไปได้จากไหนไปกับใครเป็นเครื่องเก็บความทรงจำของเราไว้เลยไม่ว่าจะชิ้นไหนที่เราเห็นปุ๊บวันนี้เออเนี่ยชิ้นนี้เราซื้อมาจากประเทศนี้นะตอนนั้นที่เราไปกับคนนี้คนนั้น แล้วเราก็ได้นึกถึงเหตุการณ์ ก็เป็นความภูมิใจเป็นความสุขใจที่อาจจะไม่ต้องใช้เงินมากมายเพราะขวดโค้กนี่ไม่ได้ราคาแพงเลยใช่ไหมไม่ใช่ของแพงแต่ว่าบางคนก็มองว่าเออมัน จะเก็บไปเพื่ออะไรมันไม่เห็นมีอะไรเลยอย่างเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่ความสุขของแต่ละคนแต่ถ้าคนชอบสะสมนะมีของสะสมเราก็สุขใจละมันไม่ต้องว่ามันราคาแพงหรอก หรือไม่จำเป็นต้องครบหรอก นะเราแค่มีเราพอใจละ นักสะสมใหม่ๆนะครับก็เราก็ไม่จำเป็นต้องสะสมของที่มีราคาแพงหรือเราต้องหาให้มันครบเพราะถ้าเราไม่ครบมันก็จะทุกข์ใจแล้วล่ะถ้าเราตั้งเป้าว่าเราต้องเก็บให้ครบมีนักสะสมไม่กี่คนหรอกครับที่เก็บได้ครบเราอย่าไปจริงจังกับซีเรียสกับของอย่างนี้เลยว่าต้องให้ครบต้องให้ครบเอาที่ว่าเราสุขใจและเราไม่เดือดร้อนเราเก็บแล้วเออเราชอบจริงๆไม่ได้ไปตามกระแสใครไม่ใช่เก็บสักพักเอาไม่เอาทิ้งอะไรเงี้ยมันมันก็ดูไม่มีค่าไปเลยของที่เราเก็บแต่ถ้าเราของที่เราชอบเราเก็บอย่างจริงจังแต่ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันว่าต้องครบต้องอะไรนะเราก็มีความสุขขอแค่ความสุขก็พอแล้วก็ไม่เดือดร้อนเราเราอย่าไปคิดว่าอุ้ย นักสะสมเนี่ยมันต้องเฉพาะคนที่ รวยเท่านั้นถึงจะสะสมไม่จำเป็นเลยของ ที่เราแทบไม่ต้องเสียเงินเลยตั๋วรถเมล์กระดาษทิชชู่ก็มีคนเก็บก็เป็นความสุขได้โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินมากมายอะไรให้มันต้องมาบอกเราว่าเราต้องมีเงินเยอะๆเพื่อเราถึงจะเป็นนักสะสมได้มันไม่จำเป็นมันอยู่ที่เราจะเก็บหรือเปล่าเท่านั้นเองคิดว่าเฮ้ยเราอย่าไปเก็บเลยของพวกนี้มันไร้ค่าไม่ไม่ถ้าเราเก็บด้วยความที่เรารักจริงนะ แล้วเราก็ มีความสุขเราก็เก็บเถอะ